รีวิว Huawei Band 7 Smart Band ดีไซน์อย่างสวย ฟังก์ชันตอบโจทย์ครบครันในราคาโคตรคุ้ม สวัสดีค่ะ วันนี้ Dream เลือกได้นะคะ Dream อยู่กับ Smart Band ที่ต้องบอกว่าคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ อย่างแรกเลยเข้ามาด้วยดีไซน์ที่สวยมาก ๆ ใส่แล้วรู้สึกสบายกระชับเข้ากับข้อมือสุด ๆ และยังมาพร้อมกับฟังก์ชันเพื่อสุขภาพที่ครบครันมาก ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบการหายใจนะคะ ตรวจสอบออกซิเจนในเลือดก็ได้ และยังมาพร้อมโหมดออกกำลังกายมากมายอีกต่างหากค่ะ และราคาคุ้มมาก ๆ เลย หลังจากที่ได้ลองไปแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันน่าโดนน่าซื้อไหม เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลย ตัวนี้ดีไซน์ชอบมาก ๆ เขาเป็นสมาร์ทแบนด์ที่มีไซส์กระทัดรัดใช่ไหม ซึ่งเขาสามารถปรับนะคะสายรัดเนี่ยให้ได้เข้ากับข้อมือที่ค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ คนที่ข้อมือเล็ก ๆ อย่างดีมเนี่ยดีมมีปัญหากับการใส่นาฬิกาที่บางทีเนี่ยข้อมือเรามันเล็กเกินไปและรูหรือว่าช่องนาฬิกาเนี่ยมันทำให้ใส่แล้วมันหลวม แต่ตัวของ Huawei Band 7 ตัวนี้เนี่ยตัวของสายรัดนาฬิกาสามารถสวมใส่ให้กระชับเข้ากับข้อมือดีมากๆเลย ข้อมือเด็กๆก็ใส่ได้นะ หรือว่าคนที่ข้อมือใหญ่หน่อยค่ะ ดูสิช่องสายนาฬิกาเขาเจาะรูให้แบบหลากหลายมาก เจาะกันจนสุดสายอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นคนข้อมือใหญ่ก็สามารถใส่ได้ค่ะ เขาออกแบบนาฬิกาให้สามารถใส่ได้กับข้อมือที่หลากหลายมากๆเลย ส่วนเรื่องตัวสายต้องบอกว่าตัวนี้ใส่ได้สบายมากๆ คือด้วยความที่สายเขาบางแหละ แล้วก็น้ำหนักเบานะ คือดิมใส่ทั้งวันใส่นอนด้วย ก็ไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดมันแน่นอะไรเลยอ่ะ คือรู้สึกว่ามันใส่ได้สบายมากๆ คนบางคนจะไม่ชอบใส่นาฬิกาเลยเพราะรู้สึกว่ามันแน่นนะมันแบบใส่นานๆแล้วมันอึดอัด แต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็นปัญหาเลย ใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่อ่ะ ใครที่ชอบความบางเบา ชอบความเล็กๆเบาๆเนี่ย ตัวนี้นี่คือดีมากๆ และในเรื่องความทนทานนะคะ คนที่เอาไปใส่ออกกำลังกายจะกังวลว่าเวลาโดนเหงื่อโดนฝนเนี่ยมันจะพังไหมมันจะมีปัญหากับเครื่องหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยเขารองรับการกันน้ำระดับ 5 ATM เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ลุยฝนลุยน้ำได้เลยค่ะ รวมไปถึงเขายังมีโหมดออกกำลังกายสำหรับการว่ายน้ำอีกด้วย ใส่ว่ายน้ำก็ยังได้ เรื่องความทนทานก็คือสุดๆแล้วรุ่นนี้ ส่วนเรื่องหน้าจอดิมชอบมาก เขาเป็นหน้าจอ AMOLED Full View Display จอสวยสุดๆค่ะ ขนาดอยู่ที่ 1.47 นิ้ว แล้วก็เป็นแบบขอบจอโค้ง 2.5D ก็คือเขาจะมีความโค้งรับเข้ากับตัวเรือนนะคะ มันทำให้หน้าจอเวลามองไปเนี่ยมันดูกว้างขึ้นค่ะ และที่สำคัญเนี่ยดิมเอาไปใช้กลางแดดนะแบบกลางแจ้งแดดจะจัดเลย หน้าจอไม่ drop ค่ะ ยังสามารถเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนนะคะ คนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งไปวิ่งหรือว่าไปเดินแบบนี้ก็คือสามารถเห็นหน้าจอได้อย่างสบายตามากๆเลยอันนี้เป็นข้อดีของความเป็นจอ AMOLED นะเรื่องแสงเรื่องสีสันสดใสดีมากๆ รวมไปถึงหน้าจอของ Watch Face เนี่ยสามารถเลือกเปลี่ยนได้มากกว่า 4,000 รูปแบบเลยค่ะ โดยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดค่ะหน้าตาของ Watch Face เนี่ยได้มากมายเลย ผ่านทางแอปพลิเคชัน Huawei Health ค่ะ ส่วนการทำงานของเขามันทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างที่บอกไปแอบ spoil ไปตอนต้นคลิปบอกว่าเขาฟังก์ชันครบครันมากๆเขาทำได้ทุกอย่างจริง ๆ เลย อย่างแรกเลยนะคะ วัดชีพจรก็ทำได้นะว่าอัตราการเต้นหัวใจเนาะรวมไปถึงวัด SpO2 ออกซิเจนในเลือดก็ทำได้ค่ะ รวมไปถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับการนอนหลับนะคะตรวจจับความเครียดรวมไปถึงช่วยให้เราเนี่ยฝึกหายใจให้เราแบบว่าถ้าเครียดอยู่เนี่ยก็ทำให้เราสามารถสงบลงได้โหมดนี้ก็มีนะจะให้ได้เล่นกันค่ะรวมไปถึงใครที่แบบว่าขี้ลืมเหลือเกินเดี๋ยวโทรศัพท์วางทิ้งไหนก็ไม่รู้เนี่ยถ้าเราเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนไว้นะเราจะสามารถเลือก Find My Phone ค่ะก็คือเราสามารถเลือกนะก็คือกดโหมด Find My Phone ผ่านทางนาฬิกาได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยโทรศัพท์ที่เรากำลังตามหานะเขาจะส่งเสียงดังแผดเสียงดังลั่นเลยให้รู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ ใครที่เป็นสายขี้ลืม Find My Phone นี่ดีมากๆเลยคือดิมชอบมากค่ะดิมว่าขี้ลืม ส่วนโหมดออกกำลังกายก็มีให้เลือกถึง 96 โหมดค่ะ ครอบคลุมการทำงานการออกกำลังกายแบบพื้นฐานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งนะคะการว่ายน้ำไม่ว่าจะวิ่งในลู่หรือว่าเดินนอกสถานที่คือมีหมดเลยค่ะ ตอบโจทย์ครบครันมากๆ ใครที่ชอบออกกำลังกายแบบไหนก็คือเลือกใช้งานได้ตามใจเลย และสำหรับใครที่อยากจะดูข้อมูลสุขภาพของเรานะคะเอาไว้วิเคราะห์เนอะว่าร่างกายเราเป็นยังไงบ้างเนี่ยเขามีแอปพลิเคชัน Huawei Health ค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะการดาวน์โหลดรูปแบบ Watch Face เท่านั้นนะ แต่ Huawei Health เนี่ยยังสามารถบันทึกนะคะแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพได้ด้วย ว่าเราเดินไปแล้วกี่ก้าวการหายใจของเรานี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะรวมไปถึงข้อมูลการนอนหลับเนี่ยเขาจะมีให้คะแนนด้วยนะ ถ้าวันไหนเรานอนไม่เพียงพอเนี่ยคะแนนเราก็จะน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยในคืนต่อไปเราต้องปรับปรุงให้ดีขึ้น ตัวนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าในคืนที่ผ่านๆมาเนี่ยเรานอนเป็นยังไงบ้าง ตัวแอปพลิเคชันจะเก็บแล้วก็บันทึกวิเคราะห์ข้อมูลไว้ให้ทั้งหมดเลย ได้เครื่องมาแล้วซื้อมาแล้วอย่าลืมนะคะโหลดแอปพลิเคชันกันด้วย สามารถโหลดได้ทั้งกับ iOS และก็ Android เลยค่ะ คนที่ไม่ใช้หัวเว่ยก็สามารถโหลดใช้งาน Pairing ได้ปกติเลยเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายเลยด้วย มาถึงเรื่องต่อมาที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาใช้งานได้นานแค่ไหนค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาใช้งานได้นานมากๆ นานสูงสุดถึง 14 วันค่ะ ดีมเอาไปใช้เองนะ ต้องบอกว่าใช้จนลืมว่ามันจะต้องชาร์จ รวมไปถึงยังสามารถชาร์จได้ไวมากๆค่ะ คือแค่ 65 นาทีจาก 0 ถึง 100% ชาร์จเต็มแล้ว หรือถ้าวันไหนเรารีบมากๆ แล้วเราลืมนะคะ เราสามารถชาร์จแค่นาทีก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 2 วันเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด็ดของรุ่นนี้นะคะ เขาใช้งานได้ยาวนานมากจริง ๆ ส่วนราคาของ Huawei Band 7 ตัวนี้นะคะ เปิดมาราคาดีมากค่ะ แค่ 1,890 บาทเท่านั้น คือราคาดีจริง ๆ นะคะ ตอบโจทย์กับฟังก์ชันที่มันครบครันขนาดนี้ โดย Huawei Band 7 ตัวนี้เขามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 สีค่ะ ก็คือสีที่ดิมใส่อยู่นี้มีชื่อสีว่า Wilderness Green นะคะ เป็นสีเขียวค่ะ นอกจากนั้นอีก 3 สีก็จะมีสีดำ สีแดง แล้วก็สีชมพูนะคะ ใครชอบแบบไหนก็คือเลือกกันได้ตามใจชอบตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยค่ะ คือดีไซน์สวยใส่สบายค่ะ ฟังก์ชันครบครันเลย ตรวจสอบออกซิเจนในเลือดก็ได้ ตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจก็ได้ มีโหมดออกกำลังกายมากกว่า 96 โหมด และยังใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 14 วันแบบเนี้ย ราคาเท่านี้ก็แอบงงๆเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่คุ้มมากๆ ใครที่ว่าเป็นสายเริ่มต้นนะอยากจะมีสมาร์ทแบนด์ดีๆ สักเครื่องหนึ่งเนี่ย Huawei Band 7 คือดีมากๆ แนะนำเลยนะคะว่าตัวนี้ควรจะซื้อเลยค่ะ โดย Huawei Band 7 ตัวนี้ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะทาง Huawei Online Store และร้านค้าออนไลน์ชั้นนำทั่วไปเลย ไม่ว่าจะ Shopee Lazada ก็คือสามารถเข้าไปหาซื้อกันได้ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการรีวิว Huawei Band 7 จากการไปใช้งานจริงๆ ส่วนตัวบอกเลยว่าชอบมากๆ เป็นสมาร์ทแบนด์ตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าทำออกมาดี แล้วก็ราคาดีมากๆเลย ใครสนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้ ห้ามพลาดเลยตัวนี้ ส่วนตัวหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมารีวิวกัน ก็เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Smart Choice ฉลาดเลือกไว้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย